เมื่อเราอยากระบายแล้วไม่มีใคร
สวัสดีค่ะขอต้อนรับ
ไม่มีไม่สามารถที่ระบายกับคนได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ
เฮ้ยตอนนี้บุญรอดกลัวเปรี้ยวแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้บุญรอดกลัวแล้วยืนดู
โอ้ยมดแดง
อ้าว เปรี้ยวจะเอาของมาฝาก แล้วจ้า เอาออกก่อนเด้อผลไม้
มองใหญ่เลยรอย่าเหรอลูก หิวแรงหรือเปล่าเนี่ยไหนดูซิในรางมีหญ้าอยู่แค่ไหน
อืม
มดมันจะใส่อ่ะ
ถ้ายืนตอนนั้นบ่
อุ้ยมดแดง
เอาไป <laughs>
เกือบหมดแล้วเนี่ยมันเหลือแต่แกนมาแล้ว
เหลือแต่แกนมันเพราะว่าเกี่ยวให้ตั้งแต่เช้า
มันมาแล้วเดี๋ยวนะ
ไป
นี่ อันนี้เป็นพนักงานเสิร์ฟที่เพิ่งจ้างมาใหม่นะเนี่ยรู้เปล่า เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นเด็กเสิร์ฟประจำ
โค้งหนองนา
โรงงาน
เด็กเสิร์ฟ
มีหญ้าอ่อนๆสวยๆแล้วก็ยังมีกระถินด้วยนะเก็บกระถินมางามๆกรอบ
เทหมดเลยเหรอ
เออเทพไปเลย
ๆเทหมดเลย ฝนก็ตกทั้งวันเลยโอ้ย
ดูหมดเลย
อันนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ พงสุดา
ไม่ใช่นะเอาไปไหว้ปู่ เอาไปไหว้ปู่จ้า
โอ้บุญรอดรีบกินกระถินเลยย่า เขาอยู่เนี่ยแม่แย่งกินกระถินตลอด
กระถินเขาชอบมากเลยบอก
ต้นที่อยู่ข้างบ้านลุงอ่ะกินไม่เคยทันแม่ไงวันนี้เขาก็เลยกินแต่กระถินนะฮะ ว้าวถูกใจบุญรอดมากเลยกระถินอ่อนๆกรอบกรอบ
<laughs> โอ้มดแดงไฟ
กินให้หมดเลยนะ
มดแดงไฟ
ห้ามเหลือก้านเลยนะ มีแต่แนวแซ่บๆเด้อเนี่ย
เออเออ
มดแดงไฟ
ตอนนี้นะฮะ
แดงไฟมันฝนตก
โดนมดแดงกัด
มดแดงคันมันออกมาเยอะ
เอออ่ะเรียกกระถิ่นกิน กิน โอ้มดกัด เออ
เอาก็ถอยออกมาไหมพอ
ไม่มัน
มันอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่ตรงนั้นเลย
ไม่รู้มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงโน้น
เอาเราไม่ใช่ตรงนี้หรอ
ไม่
ฮะ แต่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นก็ยังนี่ ก็เหมือนกันนั่นแหละอืม
โอ้ดูดิกินกระถินอย่างเดียวเลยอ่ะ เจอกระถินขอกินกระถินก่อน
อืมขอกินกระถินกระถินนี่คือเขาชอบมากเนาะ
อืมเป็นเหมือนวิตามินนะเนาะ
อ่าเหมือนวิตามิน
แคลเซียมบำรุงอย่างดี
บำรุงอ่ากินเด้อหามาให้แล้ว เดี๋ยวหามาใหม่อีก ทิมลงหมดเลยพี่เป๊ะ
เดี๋ยวตอนเย็นจะไปซื้อแกลบไปติดต่อโรงสีไว้แล้วใช่ไหมย่า
อืม ใช่ เขาบอกว่าให้เอาถ้าฝนไม่ตกแรงนั่นนี่ถ้าฝนตกแรงก็ไม่ได้ไป
ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ไป
แต่พรุ่งนี้
ยังพอมีอยู่ยังพอหนาอยู่ไม่เป็นไร
อ่ามันยังหนาอยู่ยังอันนี้อยู่
แต่ถ้าฝนหยุดตกเบาๆหน่อยช่วงเย็นก็จะไปซื้อมา
อ่าใช่ ไปซื้อมาแล้วก็ไปเอาหญ้ามาให้มันอีก
อ่าแล้วก็ไปเสียหญ้ามาอีก ดูแลยิ่งกว่า
อืม ใส่ในหิน
ไข่ในหิน <laughs> ยิ่งกว่าลูกในไส้ยิ่งกว่าไข่ในหิน
ใช่ อืม
ของแซ่บของแซ่บของโปรด
เราจะไปต่อใส่กับอะไรเนี่ยต่อกับใส่เกลียวหญ้าบอก ไป ฝนรู้สึกว่าแรงเข้าแรงเข้าแล้ว
ไป ไปแล้วนะกินกันให้แซ่บๆเด้อ
อ่ะทีนี้
ตอนที่ล้าง
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ ตอนนี้บรึงคึงขังพายุ บัวลอยก็มา ตอนนี้ก็หนาวมากผิงไฟ ก่อไฟผิงแล้ว เรา
เมนูอะไรเนี่ย มีทั้งปลาเรียวเกียวมีทั้งไข่ฮะ
เริ่มแต่
อ้าวเหรอ
ทั้งมีทั้ง
งง
ชะอมก็มีนั่นอยู่
ไข่ชะอมด้วยเปรี้ยวทั้งนั้นอ่ะชะอมโรยๆข้างบน แต่เราไปไปก้านเลยนะเวลากินจะได้กินง่ายๆ
เอา
ที่เขาลงใน TikTok อ่ะเขาลงเป็นก้านเลยเออ
ผักในนี้เลยบอก เอาไปล้างก่อนค่ะ
เชื่อใจ มา ติดเอา
ต้มถั่วดำทีแรกนึ่งเอา
เกิดอะไรขึ้นที่ครัวกลางนะฮะ
ต้มถั่วมันฟูขึ้นมาหม้อเลย
ไม่ได้ใช้เตาแก๊สในการทำอาหารนะฮะใช้เตาฟืนนะฮะตอนนี้นะโอ้ไฟลุกโชติช่วงชัชวาน
มันหน้าหนาวไง ฝนมันตกแค่นาทีแล้ว
แล้วก็ได้นั่งผิงไฟอยู่ใกล้ๆ เพิ่มความอบอุ่นให้ต่อร่างกายนะฮะในยามที่พายุบัวลอยมานะฮะ
บัวลอย
ตอนนี้นะคะไฟลุกโชนโชน
ประเด็นคือตอนนี้ไหม้แล้วนะฮะ
โชนโชนชัชวาน เอาเสือช่วยหน่อยมาจะถือให้ ช่วยเปรี้ยวหน่อย
เอาออกก้อนมันไหม้แล้ว
มันไม่เกิน ไฟมันแรงเกินใส่ฟืน
ฟืนมันติดดีนะฟืนอะไรเนี่ย
นี่ไงต้นนี้นี่ไง
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่แก่งเนาะมันแก่ง
ไม่ดูไม่ดูไม่ประดูมันหักลงมาแหละ
ไม่ดูมันแก่ง
ป๊อดนะฮะฟืนจากต้นประดู่หักร่วงลงมานะครับ
แล้วก็เลยทำมาเป็นฟืน
ติดไฟได้ดีมาก
แล้วก็หนาวด้วยแล้วก็ได้สีระบาดนี้ หนาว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 อันนี้แหละ
น้ำแจ่ว
ตำเจียวข้าวโพดบอก
อันนี้อะไรนะผัดอะไรนะ
จะตำเจียวให้
มามา ในกระทะไง
ใส่กี่ห่อเนี่ย
นะ
สี่
เอามาอุ่นเยอะแยะในกระทะนั่นเนี่ยไฟร้อนๆเนี่ยเอามาอุ่นดิ
ไม่หมายถึงว่าป้าที่บ้านห่อผัดไปแล้วกี่ห่อจะได้จะได้พูดในคลิปไง
ค่อยจำไม่ได้เลย
ส่วนอันนี้ก็ ที่พิรา เขาผัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะผัด เส้น บะหมี่นะฮะ ใส่ไข่ใส่กุ้งนะคุณผู้ชม
มันมีขึ้นก๋วยเตี๋ยวขึ้นอะไรมาม่า
อ๋อเส้นมาม่า
อืม
บะหมี่แห้ง
อืม
เราจะเจียวไข่นะฮะใส่เครื่องปรุงไปแล้วแปดสิบอย่างนะ
น่าจะเผ็ดใช่ไหม
มาจะตำเจียวข้าวโพดให้มัน
ฮะ
เจียวข้าวโพดให้
คุณกับอะไรอ่ะ
มันแบบนี้แหละมันต้องมีพริกด้วยถ้าพริกไม่อร่อย
อ๋อตำด้วย
ไม่มีรสชาติเผ็ดด้วย ว้าว เอาเดี๋ยวค่ะ จะริ้ว
ทำไมพงสุดาชอบตั้งขาตั้งกล้องสูงๆนะ
บัวลอยเข้ามาเราก็จัด เมนูนี้เลย
น้ำมันไม่ต้องจืดนะคะน้ำมันเก่า มันก็จะมีกลิ่นหอมของ ปลาหมึก ทอดไข่ยังไงให้ได้กลิ่นปลาหมึก
อ่ะคือเขาอยู่ที่เรื่อง
โอ้ยมันขาดหมดแล้ว ตัดขึ้นก็ได้
เกอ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  ตะเกียงอยู่ไหน
อ้าย มันไม่ติดกันน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลากินก็ต้อง ปาดเหมือนเดิม
อมน้ำมันกัน
ย่าไม่กินผัดมาม่าอยู่บ่
อ่ะ
ไม่กินผัดมาม่า
กิน
บอกว่ามากิน
มาม่าก็กิน เอามาส่งใครป้าฝนตกก็ยังมี
เอามาทำไม ย่า
ฝนตกก็ยังมาส่งมาส่งของใครเนาะ ของเพิ่
ของใคร ส่งจนวันแล้วย่า เอ็นมินแอนค่ะ
โอ้ ยมาอีกแล้วเอ็มมี่แดงเลย
มาอีกแล้ว ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
เออ
ผู้ใหญ่ใจดีมาอีกแล้ว
โอ้โห ฝนตกน้ำท่วมพายุเข้าเราก็ส่งนะ
ผู้ใหญ่ใจดีก็จ่ายให้ตลอดเลย
คือจานหันมาหน่อยสิ
เดี๋ยว
ไม่น่ากินแล้ว
จักรยานอย่างเงี้ยเธอ ฮะ อุ้ยเหรอ ชอบจะอมไข่ ความจืด เอ๊ะก็เห็นเก้าอี้อยู่ตรงไหนวะอู้ดูตรงนู้นนู่นสีฟ้า ไปเสือลงมือผัด นานๆมีได้ดูเสือผัด
ใส่ไป
ฮะ
ใส่หมดนี่ก็ได้เนาะ
ได้ใส่น้ำมันอีก
เมนูต่อไป ปลาเรียวเกียวทอด ต้องใส่น้ำมันเพิ่ม อีก น้อยเกินมันมีคลุก
ไม่ปลาไอ้นี่ทอดแล้ว คนอื่นมาทอดซ้ำไม่ได้เลยต้องทิ้งเลยนะ
อืม
เพราะมันมีงา
งามันจะลอย
ส่งเพื่อ
เออ
ละล่อง
เออ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคร
ก็สั่ง
ับ คุณน้อยลีนะฮะอาหารทะเล แช่แข็งใส่ไว้ในตู้นะฮะ หิวเมื่อไรก็แวะมา
เอาอะไรไม่ได้ฝนไม่ได้ตกกับวันเฮา
แล้วทำไมมันไหม้อ่ะพี่เสือ
มันไม่เร็วไฟมันร้อน
มันไหม้เร็วไง
ยกออกเลย
บอกแล้ว
พอแล้ว
ยังไม่สุกเลยนะ
เออเออ
ยกออกก่อน มันน้ำมันมันร้อนอยู่แล้ว
ไม่ไหม้หรอกเปรี้ยว
ถ้าอยู่แต่คนกับฝนมีตกแห้งนะ
ต้องคลุกเคล้าดี
เร็วกว่านี้อีกคลุกไปคลุกมาเร็วเร็วเร็วยังช้าอยู่ยังช้าอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจุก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 คลุกคลิกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก
มาถ่ายให้เป็นคุก
พี่เสือมาทำ
เออไป
โอ้
เอาออกยังไง
ทำไป เออ
โอ้ย
ย
ไป
ไม่แล้วเสือเอาแล้ว
เออ
ไม่แล้ว
พอแล้ว
พอ พอแล้วพอแล้วเอาออกจากน้ำมันพอ
เออ
ก็เอาออกจากเตาแล้วนี่ไง
เออ
เออเอาขึ้นมาเอามาเอา
เออ
เออ สงสัยจะเป็นอาหารไอ้หลงแล้วตัวดำๆนะ
ไอ้โลบอกเสร็จกูแน่
ของไอ้หลง เออ
อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วน้ำมันนี้เพราะว่ามันจะมี
บอกแล้วมันใช้มันใช้ไม่ได้
ความไหม้นะฮะแล้วก็น้ำมันงาเอ้ยมีงา ยังไงต่อทีนี้ทำอะไรอีก จะได้เวลากินหรือยังเนี่ยผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงเนี่ย
เออ
ชะอมนะลวกไหมนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ลวกบอก ไม่ลวกก็กินแค่นี้แหละ
กินดิบเหร
กินดิบนี่แหละ
อย่าเอานั่นมาอุ่นๆหน่อยดิย่า
ลวกแล้วมันเหลือ
อะไรคะ
นั่นน่ะ ผัดขี้เมาน่ะน่ะ
เออไม่ลงฮะ
อืม ไม่ไม่เอาไปนี่
เสือเอานั่นออกก่อนก็ได้นะ
นะ
เอานั่นมันอยู่ในซองเลยวะ
เออนั่นแหละ ให้มันอุ่นๆหน่อย
ต้องพิมพ์เลยเหรอ
อ่ะแต่ละว่ามัน
ถ้ากินเย็นๆมันก็เย็นเลย
เดี๋ยวนะ
นั่นนะ นั่นนะ
มันหิ้วนี่นะ
นั่นนะโซ่ออกมานะ เอาออกก็ได้มันไม่ได้มันทำให้
ก็เราวัดถึงถังขยะเลย
เจอขยะนะ
เอาไปตองห่อไหมเหมือนกินตลาดเลยดิ
เปลี่ยนเปลี่ยน ห้องสังแสง
อืม
ตามเลยนะ
ป้ากันกินข้าว
ลงมามาเลย
ย่ามาคนหน่อยเจ้าภาพ ไม่ต้องกระชุ่มหรอกไม่ต้องกระชุกหรอกเอางั้นแหละ อืม
เอาเอาเลยหมอ
นี่มันลุกแล้วเนี่ย เป็นไงรสชาติ
อืม อืมโอเคแล้ว อร่อย ให้มันร้อนๆเพราะว่าตอนนี้มันฝนตกแรง
ใช่ให้มันร้อนๆเพราะว่า มันเย็นอากาศมันเย็น
มันฝนตก เราต้องทำให้มันร้อน ลุกแล้วแม่
เมื่อกี้มันลุกอยู่นี่มันทำไมไม่ลุกอ่ะลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
นะ
ลุกแล้ว ร้อนยัง
ยังเลย รอสักครู่ ผัดขี้เมา
ถ้าอุ่นก็ดีนะ
อุ่นข้าวเลย
เออกินร้อน
อืม ทานแม่ อ่ะเริ่มแล้ว
พอแล้วเหรอยะพอแล้ว
ให้มันฮอน
พอแล้ว
มันมาย่อมฮอน
อากาศมันเย็นมันก็เย็นตามอากาศ
เนี่ย
ไอ้หนูเมื่อคืนหนูก็ไม่ได้เอาเลย
เอามาบอก
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ให้ บ่
มันได้อยู่ในเฟรมเหรอ
มันมีแต่ว่าย่าเดินไปเดินมาย่าเดินไปเดินมา
มันไม่เห็นอะไรใช่ไหม
อืมค่อยดูแล้วมัน
อืม
แต่ค่อยลงเขาก็ดูให้สามนาที เดินไปเดินมานะ
คนลำดูให้ค่อยต้องสิบเอ็ดนาทีเลย
มา
อืม
ไม่
ไม่มีพักเลย
ไม่มีผักในเฟรมนะ
อืม โอ้
ดูดิสีไอ้นี่ก็อย่างนึงไอ้นี่ก็อย่างนึง
อุ้ยแล้วไม่พักเนี่ย
รุ่นเดียวกัน
ไอ้นี่
หาผักกันนะ
นะเนี่ย
ก็อย่างนึงไอ้นี่ก็อย่างนึง
อันนี้รุ่นเดียวกันงงไหม
เออไอ้นี่มันจะไม่เหลืองนะเสือ
อืม
แต่มันก็แจ่มอีกแบบนึง
อันนี้นะข้าวป้าแตนเขาเอามาจะเห็นเรา
ของย่านี่ก็แจ่มอีกแบบนึงนะดูดิ มันตรงนี้อีกอย่างนึงแต่ไอ้นี่แจ่มอย่างนึง
ว่าข้าวป้าแตนน่ะนะข้าวเจ้า เป็นหุงไว้ว่าเอามากินในเรื่องอะไร
กิน
ไม่เห็นนะ ถึงแบบ
กิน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 
หุงมาฝากเมื่อคืน ก็หุงเมื่อคืนนะ ฝากมาเป็นว่า
ไม่พูดเหรอ
ไม่พูด
โอ้โหอากาศเย็นสักขนาดนี้
ไม่พูด
ล้างมือ
เอาเสือไปนั่งกับเพื่อน ไปนั่งกับข้าวก็คือ
เมนูมีอะไรบ้าง มีผัดมาม่า มีข้าวสวย มีข้าวเหนียว
ต้มเลย
ดอกดิน มีชะอมสด มีแกงชะอม มีไข่เจียว
ชะอม
ชะอม
อันนี้มาจากบ้านลุงเต่า
มีอะไรนะ แจ่วหัวโปก มีปลาเรียวกิว
แจวหัวโปก
โอ้ รวมทั้งหมดแปดอย่างนะฮะ
อืมนะ
ยังมีแกงเห็ดอีกนะนี่
อืม แกงเห็ดประดาแต่เช้า
กลับมาก็แกก็มากินแก
เอาไว้เอาไว้ให้แกสุกแกกินตอนเย็น แกกลับมาแกก็กิน
ชอบเลยแล้วมืดเลยว่ะ
ไม่รู้ว่าแกเขาจะมาถึงตอนไหนเพราะว่าตอนนี้อยู่กกอกอยู่
ข้าวเหนียวดอกดินดำ เข้มข้น สีสวยมาก
เนาะ ว่าจะไปหาก็ไปไม่ได้มันฝนตกทั้งวัน
เย้ ถ้าเกิดว่าเอาไปยอมผ้ามจะติดไหม
ติด
เป็นครามไหม
อืม
เนาะ
เขาลองกันหรือยัง
เขาไม่เขาไม่ได้ลองเขาว่าอะไรมันหายาก
อืม
ถามถามในนะ
แต่กูเกิลเหรอ
เขาเห็นเจ้าเขาไปทำขนม
ชมจากบ้านสวนลุงเต่าเหรอ
ได้
อ่า
บ้านลุงเตา
อาหารทะเลจากคุณน้อยลี
อืม เกี่ยวหัวโปก จากคุณสมพร
จากพงศิลา
ไม่จากคุณสมพร
เห็นเขาทำไงไม่ทานเนี่ยมีถั่วพงถั่วพู
ฮะ
จ้า
เส้น
ป้าบอก
เมื่อคืน
เส้นมาม่าจากคุณแม่เพชร
ในคลิปเมื่อคืน
เมื่อคืน
สมรใช่ไหม
ที่ที่มากับแอน
ที่ไหนนะ
ที่มากับแอน
เพราะคุณอะไรนะวันนั้นนะส่งมาจากเชียงรายเนาะ
อืม
อ่า จำผิดจำผิดมาจากเชียงราย
ที่ให้ไหว้ด้วยนะ
เออ
อืมจะให้ไหว้
คุณสมศักดิ์อ๋อคุณสมศักดิ์คุณ
อืม ให้ไหว้มาลัยเนาะ
ให้ไหว้มาอะไร
อืม
ไข่เป็ดมาจากบ้านลุงเตา
เออ อืม
อะไรอร่อย
เสี่ยง
คนกำลังจะอ้วน
ทุกอย่าง
ปลาลิวกิวจาก
แต่เรากินน้อย
ป้าบ้านใส่
คุณน้อยลี
ใส่พริกด้วยมันจะอร่อยขึ้นสอง
หืม
ก็คุยยากกินเผ็ด
อืม
คนยืนแล้วค่อยเลย
ต้องมีพริกด้วยนะ
นี่บัง
ก็เผ็ด
อืมจำเลย
เผ็ดมาก
เจ้าหัวโปกอ่ะ
อืม
เขาคิดเห็น เอฟ ซี ที่เพิ่นมาจากฮ่องกงนะค่อยน่ะคิดว่าแกจะกินไม่ได้ที่ไหนได้กินเอากินเอาเจ้าหัวโปก
เนาะ พี่เห็นว่าเขากินเขาอยากกิน
อ่าเขาอยากกินเขาบอกว่าอยากกินอยากกิน เขากินกับลุง
อืมมันจะเข้ากัน
หืม
ยัง
เข้ากับอะไร
เชื่อ เข้าอยู่
นี่เหรอ
คือตัว
เป็นยังไงอ่ะ มันแบบ
อืม
นี่เหรอ
กินยอดนี้ให้เสือกินอย่างนั้นเจ้ากินอย่างนี้
ผัดเลย
เออ
เราก็เหมือนลุงนะถ้าลุงก็เหมือนกันถ้ามีมีผักแกก็ หันไปหันมา
อืม
ผักกลับมานะเขาก็เหมือนกันนะ
อร่อย
อืม ผัดผักไม่ได้
อืม
อืม ไม่มีผัก
ค่อยผัดค่อยนั่งกินคนเดียว กินคนเดียวเหงาจังจริงๆเลย
เป็นอย่างกันหมดบอก
เออ
อืม
อร่อย
ไม่ผมกินไม่ได้แล้ว
วัยกำลังจะเริ่มเติบโต
ฝนตก
อืม
บัวลอยมาแล้วไม่กินเราจะกินผัดมาม่า
อืม
น้ำมันมาพริกมันจะหน่อยเลย
ฮะ
น้ำพริก
น้ำพริกบ้าง เอาน้ำปลาใส่อีก
มันก็เค็มเลย
ไม่ได้ใส่ปลาร้าแล้วนะ
แต่ว่าไม่กินเผ็ด ไม่ได้มีอะไรนะ
เก็บได้ใจบ่เสือ
อืม จะขึ้นโซสมอง
เป็นพริกขี้หนูเปล่าย่าง
ไม่ใช่หนู
มันอยู่ในสวน
มันคือสวน
อืมข้าวเจ้า อันนี้มันก็กินได้เหรอ
กินได้
ได้อ่อน
อะไรอย่าง
ปลูก ปลูกกล้วยน้ำว้าดีนะกินได้ทั้งหัวปีกินได้ทั้งหยวกใช้ได้ทั้งใบตอง
อืม
อืม
ไม่เคยกิน
ให้ยิ่งผัดไทยนะอะไรแบบนี้นะ
เคยกินแต่สมัยตอนคลอดน้องน้ำมิน
อืมเขาเป็นน้ำบำรุง
เหรอเออเขาให้กินน้ำนมมันเยอะ
น้ำนม
แม่เอามาแกงใส่ไก่ให้กิน
อืม
อืม
กินมีน้ำซดน้ำนะ
อืม
ไม่ต้องห่วงเขาให้กินนี่แหละ
น้ำนมมันเยอะ
อืม
อืม
แกงหัวปี ใส่ไก่
อร่อยมาก
ลงหัวปี
ถ้าเป็นผักก็กินได้หมดทุกอย่าง
อืม รู้ไหมไม่ดำเพราะอะไร เขาบีบมะนาวใส่
อืม
ถ้าไม่บีบมะนาวใส่มันดำนะ
เออมันแหละ ข้าวนะเสือ
แข็ง
เอาน้ำใส่
น้ำหนึ่ง
แล้วบอกพี่
เฮ้ยปูออกมา เนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ปูออกมาจากไหนมันไม่ได้จับปูมาเลยนะ
ปู
ไม่รู้
มันไปมัน
ไหนเดี๋ยว ทำหมูป่ากันมามา
สามตัว
มันรวมมันกี่ตัว
ให้เราแปลก
อ่ะมันแสดงว่ามันออกไปเลย
ออกกำลังไป
นั่งกันสี่สามคนเนี่ยเปรี้ยวกินเยอะกว่าเขา เสือก็ตักมาแต่ไม่รู้ว่าเสือจะเอาข้าวอีกเปล่า
ที่สุดมันข้าวเหนียว
กินเลยเช้านี้ไม่เอาแล้วเย็นนี้ไม่กินแล้วนะ
ไม่กินแล้ว ปิดจ็อบแล้ว
มันต้องแช่แช่ตู้เย็นทำข้าวผัด
เดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จก็เข้าบ้านนอนแล้ว
อืม
อาการแบบนี้นอนสบาย
ใช่
ฝนก็ไม่หยุดให้เราเนาะ
ไม่หยุด
ทั้งคืน
นู่นนะยันพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ก็จะหยุดหรือเปล่า
พรุ่งนี้ก็ทั้งวัน
เนาะ
อืม
ก็ดูข่าวมาแล้วเนี่ย
เออ
ห้าสิบเจ็ดสิบห้าสิบเจ็ดสิบห้าสิบเจ็ดสิบ
จะไหว้ได้ไหมนี่ไหว้ให้เขาไหว้ผลไม้
ตอนนี้ค่อยมา ตอนนี้ค่อยลงมาฝนมันมีงดแล้วร้อยสิบเจ้าไปตอนนั้นน่ะ นั่งอยู่สักพักนึง มันดำมารอบทิศเลย
นั่นแหละ ตอนที่ค่อยหยุดที่ค่อยอยู่ไปห้าไปเอาห้ำมาละ ห้าไปเอาล่ำอยู่บ้าน อันนั้นละ ฝนแล้ววะ
นั่งอยู่คนเดียว
จะว่าเราวะโอ๊ยฝนมาลัดหน้าเจ้าแล้วนะเราวะ
อืม
บ้านสรศรี แต่ตรงห้ามเจ้าแล้วเรา
ดูเมฆมั้ยเหรอ มันลอยต่ำๆอย่างนั้นเหรอ
อืมรอยต่าง
อืม
ไม่น่าแหลมไม่น่าแหลมมา
ลอย
ไม่น่าแหลมมา
มันลอยจนถึงยอดยางเลยนะเมฆ
หมดพลังไฟแล้ว
จะได้ค่าดำเงิน
โอ้ย่ายี่สิบสี่นาที
อ่าพอแล้ว
สี่สิบสามนาทีแล้ว
สวัสดีค่ะ